หากชีวิตใครสักคนต้องพังด้วยน้ำมือตัวเอง ก็อาจเป็นเรื่องเข้าใจได้ว่าคุณเลือกทางเดินผิด และแน่นอนว่าไม่ควรโทษใครนอกจากตัวเองครับ สิ่งเดียวที่ทำได้คือเก็บความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียน และไม่ทำมันซ้ำซากอีก แต่หากมีตัวละครเข้ามาเพิ่ม หากชีวิตเราต้องพังทลายหรือหมดอนาคต เพียงเพราะความสะเพร่าของคนอื่นล่ะ แน่นอนว่านี่จะถือเป็นเรื่องน่าเจ็บปวด และความซวยที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลยจริงๆ ปัญหาคือเหตุการณ์ทำนองนี้ดันเกิดขึ้นกับมามาดูซาโก้ นักเตะผู้ครั้งหนึ่งเคยมีเส้นทางค้าแข้งที่สดใส กับทั้งทีมชาติฝรั่งเศสและสโมสร Liverpool จนผลลัพธ์ที่ตามมา มันได้แปลเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลครับ ย้อนไทม์ไลน์ไปยังซีซั่น 2015 ถึง 2016 หรือราว 4 ปีก่อน มามาดูซาโก้คือเซนเตอร์คนสำคัญของ Liverpool ที่หากไม่เจ็บไม่ป่วย เขาจะเป็นกองหลังอันดับต้นๆ ที่เยอร์เกนคล็อปไว้ใจส่งลงสนามเสมอ หนำซ้ำหมอนี่คือหนึ่งในฮีโร่ผู้ทำประตูใส่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกมพลิกนรกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยลูกโหม่งนาที 78 ของซาโก้ คือประตูสำคัญที่พา Liverpool ผ่านเข้าไปถึงแมตช์เซมิไฟแนลแบบหวุดหวิด ส่วนกับทีมชาติฝรั่งเศสถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดดิดิเย่เดชองก็เตรียมเรียกซาโก้ติดทีมเป็นหนึ่งในขุนพลชุดลุยยูโร 2016 ที่จะถึงกลางปีนั้นด้วย สำหรับกองหลังวัย 26 ปีคนนี้ ชีวิตของเขากำลังไปได้สวยมากๆทว่าระหว่างที่กราฟอาชีพนักเตะกำลังพุ่งทะยานอยู่นั้น ดันเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นเมื่อจู่ๆสมาคมฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าสั่งแบนมามาดูซาโก้จากการแข่งขันฟุตบอลทุกระดับเป็นเวลา 30 วัน หลังจบเกมยูโรปาลีกกับ Manchester United ครับ สาเหตุเพราะตัวนักเตะไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นไฮเจนนามีนขององค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือวาด้า ในขั้นต้นฝั่งซาโก้ปฏิเสธว่าไม่เคยใช้สารกระตุ้น แต่ผลการตรวจที่ออกมานั้นอาจเกิดจากอาหารเสริมเพื่อช่วยในการลดน้ำหนักของภรรยาที่เขาทานเข้าไปโดยพลการ สิ่งที่เกิดขึ้นกับหมอนี่หลังโดนแบน1 เดือนเต็ม คือเขาพลาดลงสนามนัดชิงยูโรปาลีกกับ Liverpool โดนไนกี้ถอดสปอนเซอร์ส่วนตัวออกทันที ก่อนดิดิเย่เดชองจะตัดชื่อทิ้งจากทีมชาติฝรั่งเศสจนอดเล่นยูโร 2016 โดยหลังโดนโทษแบนชั่วคราว มีการไต่สวนให้แน่ชัดอีกครั้งว่าซาโก้ผิดจริงหรือไม่ ถ้าคำตัดสินรอบนี้ออกมาว่าเจ้าตัวมีความผิดเหมือนเดิม หมอนี่ก็มีสิทธิ์โดนแบนเพิ่มเป็น 6 เดือนถึง 1 ปีเลยทีเดียว ทว่าจุดนี้แหละครับที่น่าเห็นใจเจ้าตัวสุดๆ เพราะหลังการตรวจสอบอย่างเข้มข้นทางยูฟ่ากลับพบว่าผลตรวจปัสสาวะของมามาดูซาโก้ผิดพลาดและมีความคลาดเคลื่อน ก่อนจะยืนยันว่าตัวยาที่พบหนแรกไม่จัดอยู่ในหมวดของสารต้องห้าม เท่ากับว่ากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาโดนแบนฟรีแถมยังหมดอนาคต และเสียโอกาสมากมายในอาชีพค้าแข้ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดกับสโมสร Liverpool คือแม้จะถูกตัดสินให้พ้นความผิดก็จริง แต่เยอร์เกนคล็อปก็หัวเสียซาโก้เอามากๆสำหรับนักกีฬาอาชีพก่อนจะกินอะไรที่มีความสุ่มเสี่ยง คุณต้องปรึกษาทีมแพทย์ประจำสโมสรก่อน ไม่ใช่นึกจะกินก็กินแบบนี้ โอเค แม้จะมีเรื่องระเบียบวินัยและพฤติกรรมส่วนตัวในแคมป์ปรีซีซั่นที่อเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าประเด็นการใช้สารกระตุ้น ได้เปิดแผลขนาดใหญ่ให้อาชีพนักเตะของซาโก้แล้ว และนั่นก็มีส่วนทำให้เขาหลุดออกจากทีมของเยอร์เกนคล็อปก่อนจะโดนปล่อยตัวไปคริสตัลพาเลซในเวลาต่อมา โดยล่าสุดหลังเรื่องราวผ่านมาเกือบ 4 ปี องค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก เพิ่งจะออกมาแถลงคำขอโทษต่อมามาดูซาโก้อย่างเป็นทางการ ถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น พร้อมกับเตรียมจ่ายค่าชดเชยความเสียหายให้นักเตะตามสัดส่วนที่เหมาะสมครับ ว่ากันว่าซาโก้ได้ทำการฟ้องร้องค่าเสียหาย เป็นจำนวนเงินราว 13 ล้านปอนด์ ถึงจุดนี้มีสำนวนฝรั่งที่อาจทำให้เห็น story ของซาโก้ชัดขึ้น ว่า justice delay is justice denied หรือความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรม คือแม้เขาจะพ้นผิดจากทุกข้อกล่าวหาแล้วก็จริง แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อภาพลักษณ์และอาชีพนักฟุตบอลที่สดใสของหมอนี่ ไม่อาจหวนคืนกลับมาอีกเลย